สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเราอีกแล้วนะคะช่องมามีเฮลพี่สวัสดีค่ะโอ้เคโอเคคุณวัยมากคือวันนี้จริงๆไม่ได้จะตั้งใจถ่ายนะแต่ว่าอยู่ๆก็คิดขึ้นมาได้ว่าคือทุกๆครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย อินเตอร์ก็จะชอบมาแบบมามี่ can I help you can I help you ทุกๆครั้งเลยแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็พูดขึ้นมาว่า Mommy I want to be you I want to be you I want to be mommy ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าถ้าให้เขาเนี่ยกลายเป็นแม่หนึ่งวันเลยแล้วเขาจะทำได้ไหมแล้วเขาจะทำได้ดีหรือเปล่านะไปดูกันเลยภารกิจแรกคือ ชงนมและป้อนนมให้น้องไปดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะ she wants to drink milk okay can you give her milk one two <Food. S 1> ชงองนมจะรอดหรือเปล่า two how about three นอนซิปปิ้งแล้วนะนอนซิปปิ้งแล้วนะคะไม่รอดไม่รอดเต็มมือไม่รอดเล่นแล้วค่ะเอาเอานมเละเละเต็มหน้าโอ้โอ้ล็อกคอน้องไปเลยล็อกคอน้องไปแล้ว มัมี่มัมี่น้องหิกรีมัมี่มัมี่ภารกิจที่สองทำผมให้นะคะมาูมมี่ can you t y e my hair please now ผมก็ไม่ผ่านยังยังไม่จบอันนี้คือสรงที่ได้และอันนี้คืออีกสรงที่ได้ภารกิตต่อไปคือเปิดน้ำให้กินหน่อยเอานย I'm thirsty I need water I need water. I can open for you, mommy. I need water. Eee. Eee. <laughs> <coughs> Open. ภารกิจขอน้ำถือว่าเกือบจะสำเร็จก็ให้สำเร็จละกันเ <laughs> ปิดขวดได้ได้ก็เอาขวดตัวเองมาให้แม่กินแม่ Yes ภารกิจต่อไปคือเก็บของเล่นให้หน่อยดูซิว่าขเขาจะช่วยเราเก็บของเล่นได้ไหมเพราะด้วยปกติแล้วเนี่ยอินเตอร์จะชอบบอกว่า มามี่มาช่วยเก็บหน่อยเราก็เลยลอง <Okay. S 1> ใช้เขาดูบ้างว่าเขาจะช่วยเราเก็บหรือเปล่า <c oughs> Mommy, I want to keep the toy. To keep the toy, please, I want to put in the box. Thank you. And this one, Mommy. I'm confused. Mommy, I want to put in the box. Thank you. What? Mommy, you don't want to keep toy. น้องว่าภารกิจนี้พี่ผ่านไหมผ่านอยู่นะช่วยเก็บของอยู่นะขอให้ช่วยเก็บของช่วยอยู่นะภารกิจต่อไปนะคะจะลองให้ลูกเนี่ยกล่อมนอนดอูถ้าเราพูดว่าเราห่วงนอนเนี่ยลูกจะทำยังไง mommy i'm sleepy i'm sleepy mom i'm sleepy what for Can I sleep here อ๋อก็คือให้นอนบนนี้พอบอกง่วง mummy I want you to a a me mummy a a me please please a a here โอเคโอเค ออนอนแทบหักขอขอ่อนทบหักไปเอาไม่ได้นอนไม่ได้นอนดีเก <c oughs> ือบได้นอนแล้วเกือบจะได้นอนแล้วเกือบจะได้นอนอยู่แล้ว Help me ม <can> <c oughs> าดิไอ้เจมส์ทายลากินต่อไปให้ช่วยเข็นจักรยาน bike Mommy push push I can not push oh, I can ride a bike Thank you Mommy Oh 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 Mommy push me please push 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 <laughs> <laughs> push You too big Why? You too big Can you push me please? I like it by boxom Mommy Oh mommy Can you help me? I want to eat orange Can you help me please <c oughs> ไอ้สอย่าีสโอ้บยบโอ้บอกเป็นด้วยบอกเป็นด้วย Mommy, I want to eat. I want to eat. Done. Yes. <gasps> okay. <laughs> you can be a mommy. Are you yeah. tired, mommy? Yeah. No. No. Ah ah. Ah uh Ah ah. Chee Yeah, we are. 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 We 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 Now, now he's crying. What? Can you open the door for Nong, please? <coughs> careful. Around, careful, Nong. finger. Mommy, help me brush my teeth, please. My teeth. Open your mouth. Ah. Yeah. I Me. for me, please. This is time. There's, there's a sweet potato I and for go. the balls and Boy, but it was a pen. A dog is 15. Um. How is why? Where where what's the way this? Have you worked by one? Please what's with this? You tea or chocolate? This is potatoes. Um. Oh my gosh. So, Mommy, I don't want this book already. I want another book. Huh? I want a new one. Mm? Please. Okay. Please, I want new book. Blame, blame. Okay, mommy, I read. Mommy, I read. Yeah. Oh, <laughs> mommy! <laughs> when it's time, let's so all race. race against the dog and first bus. I win. Huh? Ah? Huh? I you say yay down thay you change your diaper. Okay, mommy. เอา bẹt ở đây Finish. Yes.

มามี่มามี่เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับภารกิจการเป็นแม่หนึ่งวันของน้องอินเตอร์ทุกคนให้ผ่านหรือแม่ให้ผ่านคะสำหรับแม่นะให้ผ่านนะคะเพราะว่าลูกเพิ่งสามขวบแต่ว่าก็ทำได้ค่อนข้างเยอะเนาะแม่ก็พอใจแล้วนะคะ ขออนุญาตไม่ดราม่าก,กันนะคะไม่ได้เป็นการใช้ลูกแต่อย่างใดแต่ว่าอยากแค่อยากทดลองนะคะว่าถ้าเขาเป็นกลายเป็นแม่เนี่ยเขาจะมีความอดทนที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกขอได้หรือเปล่าผลตอบรับก็คือ80ดสถเซนนะคะเขาจะยอมทำให้เนาะยังไงก็ใครนะคะที่ชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ กบควรฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะขอบคุณมากค่ะแล้ว